เติมสต็อกอีกหนึ่งรายการนะคะ วันนี้จะเป็นตัว L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP Metallic Edition นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ กระทะล้อสีเทานะคะ สีส้มเข้มๆนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ รับเข้ามาเช้านี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ประจำการที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นคันนี้ ขายได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ลูกค้าก็จะดาวน์เริ่มต้นที่ เก้าหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดราคาที่ หกแสนห้าหมื่น บาท ดาวน์ เก้าหมื่น บาทนะคะ สวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะ ไมล์ห้าร้อย ชั่วโมงแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นรถที่จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนปี หกหก นะคะ ยางหน้าสวยยางหลังสวยนะคะ สีถลอกเล็กน้อยตามระยะการใช้งานนี้นะคะ สดได้ผ่อนได้นะคะ ถ้าไหนสนใจอยากจะได้ไปใช้งานนะคะ แบบสีแตกต่างใครนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะนะคะ อยากจะได้เป็นสีเมทัลลิก คันนี้ให้ดาวน์เริ่มต้นที่ เก้าหมื่น บาทนะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นใบด้านหน้าผานหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ อยากจะรับเป็นผานพวนหรือว่าผานบุกเบิกได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้ก็รับเข้ามาในสภาพที่ยังดีอยู่นะคะ สภาพที่ยังดีอยู่ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคันนี้นะคะ สวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะ ถ้าไหนสนใจอยากจะได้ไปใช้งานโทรสอบถามมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ รถคันนี้จอดประจำการที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ สนใจแวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนค่ะ